ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ไม่ใช่ประสบการณ์นะครับ ผมเพิ่งประสบมานะครับ วันนี้นะครับ ผมไปขี่เจ้า vios มานะครับ ปี2 Gen 1นะครับ เป็น vios Gen 1นะครับ มี ไฟสัญญาณเตือนนะครับ ไฟรูป เรือหรือว่าเรือใบเนี่ยเป็นสีแดงนะครับ โชว์ที่หน้าปัดนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ทีนี้ปัญหาไฟโชว์มันจะมีปัญหาตอนที่ว่ารถเราจอดนะครับ เวลาเราขับอย่างขับทางไกลเหยียบ 80 120 102 104 อย่างนี้มันไม่มีปัญหานะครับ แต่เวลาเราจอดติดไฟแดงสักประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาที มันจะมีไฟโชว์ สีแดงขึ้นมาเลยนะครับ ว่าความร้อนขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าพัดลมมันไม่ทำงานนะครับ พัดลมมันไม่ทำงานของผมมันทำงานแค่ระดับเบอร์1นะครับ เบอร์ 2 มันไม่ทำงานนะครับ ตลอดระยะทางผมขี่มาประมาณ 500 กว่าโลนะครับ ก็เปิดแอร์ตลอดไม่ปิดเลยนะครับ ใช้ คำสั่งจาก แอร์นะครับ เป็นตัวทำหน้าที่สั่งจ่ายนะครับ ซึ่งไอ้เบอร์ 2 พัดลมระดับแรงมันไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการถอดนะครับ คร่าวๆนะครับ ผมจะพามาดูวิธีการถอดนะครับ นี่นะครับ วิธีการถอดนะครับ ดูคร่าวๆนะครับ อันนี้ผมได้แกะพัดลมออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ วิธีการถอดก็ง่ายๆเลยนะครับ มันจะมีน็อตทั้งหมด เบอร์ 10นะครับ เบอร์ 10 แล้วก็เบอร์ 12 นะครับ เบอร์ 12 ตัวนี้ตัวเดียวเป็นสายกราวนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็แกะตัวนี้ออกก่อนเลยนะครับนี่ครับ แผ่นค้ำบนเนี่ยนะครับ เราก็แกะแผ่นค้ำนี้ออกนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ ประมาณ 8 ตัวนะครับ แล้วก็ยกออกนะครับ คราวนี้ผมแกะ พัดลมออกแล้วนะครับ แล้วก็ เรามา แกะท่อหม้อน้ำออกนะครับ ท่อหม้อน้ำเราต้องออกแกะนะครับนี่ครับ แกะนี่ออก แล้วก็ หลังจากนั้นก็ต้องแกะไอ้เจ้าตัวนี้ออกด้วยนะครับ ไอ้เหล็กค้ำตัวนี้นะครับ นี่ครับ เหล็กค้ำตัวนี้ ไม่งั้นมันจะไม่มีพื้นที่ในการดันแผงแอร์นะครับ ผมก็ มายกตั้งไว้ข้างนอกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็ เอียงแผงมาหน่อยหนึ่งนะครับ เอียงแผงมาหน่อยหนึ่งแล้วก็เอียงหม้อน้ำมาหน่อยหนึ่งหลังจากนั้นเราก็ไขน็อตนะครับ เบอร์ 10 ตรงนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัว ด้านล่างตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ เราก็จะสามารถแกะ แล้วก็แกะท่อยางตรงนี้ด้วยนะครับ จากหม้อพักนะครับ แกะท่อยางตรงนี้แล้วก็งัดมาด้านนี้แล้วก็ แกะพัดลมหม้อน้ำออกมาได้แล้วนะครับ อันนี้ ถ่ายคนเดียวมันไม่สะดวกนะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ ก็แกะท่อหม้อน้ำมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับหม้อน้ำนะครับนี่นะครับ เอ้ยหม้อน้ำพูดผิดนะครับ เป็นพัดลมหม้อน้ำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มันจะมีกิ๊บล็อกตัวนี้นะครับ ก็กดตรงนี้ กิ๊บล็อกกดตรงนี้แล้วก็ดึงสายออกมานะครับ ของผมนะครับมันทำงานแค่ระดับเบอร์ 1 นะครับ แล้วก็บางช่วงมันก็ไม่ทำงานเลยนะครับ วิธีการเช็คนะครับ ว่าหม้อน้ำพัดลมมันเสียหรือไม่นะครับ ก็ต่อตรงตรงนี้เลยนะครับ สายบวกขั้วหนึ่งแล้วก็สายลบขั้วหนึ่งนะครับ ถ้ามันติดดีนะครับ ก็ถือว่ามันใช้ได้ แต่ถ้ามันไม่ติดก็ถือว่ามันเสียก็ต้องเช็คดูถ่านหรือว่าเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการเช็คครับ ของไม่ว่าจะเป็น Vios Toyota หรือ Honda นะครับ มันก็คล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้นะครับปลั๊กมันจะสองหัวนะครับ สายหนึ่งกับสายหนึ่งครับ ก็เสียบสายขั้วหนึ่งแล้วก็อีกขั้วหนึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ไปต่อบวกขั้วหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปต่อขั้วลบขั้วหนึ่งนะครับ เท่านี้นะครับ ลองต่อนะครับ ถ้ามันทำงานก็ปกตินะครับ ของผมนี่นะครับ ต่อเลยนะครับ นี่ครับ มันต้องช่วยกับนี่นะครับ ต่อ มันต้องใช้มือหมุนช่วยนะครับ ดูเสียงนะครับ มันจะไม่ไหวแล้วนะครับ ซึ่งพัดลมหมุนแค่นี้มันไม่สามารถระบายความร้อนได้นะครับ ด้วยความร้อนของเครื่องยนต์อยู่ประมาณเกือบๆ 100 องศาหรือถึง 110 องศานะครับ ซึ่งมันไม่สามารถช่วยได้นะครับ ของผมกลับขับกลับมาบ้านได้ก็เพราะว่าผมใช้วิธีการเหยียบ 120 104 แทนนะครับ ให้ลมด้านหน้ามันปะทะนะครับถอดครับ มาแกะกันนะครับว่ามอเตอร์มันจะเสียหรือว่าถ่านมันจะหมดนะครับ ก็ติดตามด้วยนะครับ หลังจากที่เรา test แล้วรู้แล้วว่าพัดลมของเรามันมีปัญหามันเสียนะครับ ก็นี่เลยครับ วิธีการถอดนะครับ ก็ลูกบล็อกเบอร์ 8 นะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ถอดออกนะครับ ก็ถอดออกแล้วก็อันนี้ครับ หมุนใบพัดนะครับ ดึงออกมาได้เลยนะครับ ก็จะเห็นมอเตอร์ประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องแกะตรงนี้นะครับ ไขควงแฉกนะครับ นี่นะครับ ควงแฉกนะครับ สามตัวนะครับ แล้วก็แกะออกนะครับ ครับ <coughs> ผมแกะมอเตอร์ออกมาจากโครงตัวโครงมันเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องแกะตัวนี้นะครับ แกะเดือยนี่ออกนะครับ ใช้ไขควงปากแบนนะครับ แกะตัวนี้ออกนะครับ แกะตัวนี้มันมีทั้งหมดเดือยน่าจะหกเดือยนะครับ แกะออกนะครับ หลังจากนั้นก็งัด ค่อยๆ งัดขึ้นนะครับ ภาพมันไม่โฟกัสนะครับ นี่ครับ ภาพก็อายุการใช้งานของมันก็ 200,000 โลนะครับ ก็ยังเป็นของเดิมแท้ติดรถอยู่นะครับ นี่นะครับ ด้านในมันจะมีบูชทองเหลืองนะครับ นี่ครับ แล้วก็สังเกตฝุ่นนะครับ ขี้ฝุ่นนะครับ นี่ ผมกระเทาะออกมา ฝุ่นเยอะมากนะครับ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็ของบางท่านก็อาจจะถ่านหมดนะครับ ถ่านมันหมดนะครับ บางท่านก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันร้อนเกินไปนะครับ ทองแดงมันเสียนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนทั้งตัวได้นะครับ บางคนก็เปลี่ยนเฉพาะถ่านได้นะครับ อันนี้ก็มาดูนะครับว่าของผมมันจะต้องเปลี่ยนถ่านหรือว่าเปลี่ยนทั้งตัวนะครับ ก็ตามต่อไปครับ นี่นะครับ ผมแกะมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมแกะมาแล้วนะครับ มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็แกะขึ้นมาเลยนะครับ นะครับ ถ่านมันจะมีสี่ก้อนนะครับ แล้วก็เดือยของบางท่านก็ถ้าตัวนี้มันสึกนะครับ ก็แนะนำให้เปลี่ยนมอเตอร์เลยนะครับ มันจะได้ทนนะครับ ของผมเนี่ยสึกนะครับสึกมากด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนถ่านดูก่อนนะครับ เพราะว่าของผมนี่ถ่านมันหมดนะครับ อาการแบบนี้สังเกตได้ง่ายๆ ถ้าเกิดว่าเราสตาร์ทเครื่องแล้วก็พัดลมไม่ทำงานแล้วถ้าเกิดว่าเราไปเคาะเคาะพัดลมเนี่ยนะครับ แล้วพัดลมมันทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างก็สันนิษฐานได้เลยว่าไอตัวถ่านแปลงถ่านน่าจะหมดนะครับ หรือไม่ก็ไอตัวทุ่นมอเตอร์มันน่าจะสึกไปเยอะนะครับ ของผมมันมาทั้งคู่เลยนะครับ ทุ่นมันก็สึกนะครับ แล้วก็ถ่านมันก็หมดนะครับ ก็ไปทำการแก้ไขนะครับ ส่วนการแก้ไขเนี่ยถ้าผมมีเวลาผมจะทำคลิปต่อนะครับ นี่ก็เป็นชิ้นส่วนของมันมอเตอร์ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะอยู่อย่างนี้สามารถแกะมาได้ อันนี้ก็ล้างทำความสะอาดนะครับ ปัดฝุ่นให้มันหน่อยหนึ่งนะครับ ก่อนประกอบนะครับ อันนี้ก็ <coughs> มาดูกันนะครับ ผมแกะมาแล้วนะครับถ่านนะครับ อยู่ไหนล่ะอ๋ออ๋อหายแล้วนี่นะครับถ่านมันอยู่อย่างนี้นะครับ เดือยมันนะครับ มันจะมีสปริงอยู่ในตัวนะครับ มันจะมีสปริงนะครับ ตัวนี้นะครับ งัดตัวนี้นะครับ ผมแจ้งถ้าไม่ละเอียดก็ขออภัยด้วยนะครับนี่นะครับ งัดตัวนี้ออกนะครับ งัดเดือยนะครับสี่เดือยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนทั้งชุดเลยก็งัดตัวนี้ออกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ยกออกมานะครับ นี่ แล้วก็ถอยหลังมานะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็มันจะมีสปริงด้วยนะครับ ผมเก็บไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เราตัดอย่างนี้นะครับ ตัดนะครับ แล้วก็ไปซื้อถ่านนะครับ มาเปลี่ยนนะครับ ตัด แล้วก็ไปซื้อถ่านขนาดเท่ากันนะครับ มาเปลี่ยนนะครับ หลังจากนั้นก็ประกอบนะครับ แล้วก็ประกอบก็คือตามเดิมเลยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ผมจะไม่สอนวิธีการประกอบนะครับ ตัวนี้นะครับใส่คืนประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใครที่ว่ามันก็ต้องบักกีนะครับ ถ้าไม่มีตัวบักกีก็แนะนำให้ไปหาร้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ให้เขาช่วยบักกีให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับใครที่อยากจะถอดก็ผมคิดว่าน่าจะมีบักกีกันแล้วนะครับ ถ้ามาถึงขั้นที่ว่าถอดมอเตอร์ออกมาสลายอย่างนี้ก็คือว่าพอจะมีความเป็นช่างอยู่ในตัวระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งก็น่าจะมีบักกีนะครับ ก็บักกีนะครับ บักกีนะครับ ตรงตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ประกอบคืนนะครับ แล้วก็ทำการต่อขั้วนะครับซ้ายต่อขั้วบวกกับลบนะครับ แล้วก็ดูว่าพัดลมมันทำงานปกติหรือเปล่านะครับ ถ้าพัดลมยังไม่ทำงานปกตินะครับ ก็แนะนำให้ทำการเปลี่ยนมอเตอร์เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับ มันก็มีผลนะครับ มันไม่โฟกัสนะครับ นี่นะครับ ถ้ามันสึกเยอะๆ มันก็มีผลนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คลิปผมก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า ใครดูแล้วมันมีประโยชน์มันมีข้อดีนะครับ ก็รบกวนช่วยกดไลค์ด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์แล้วก็ส่งสติกเกอร์มาสักคอมเมนต์มาได้นะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เพื่อให้ผมจะได้มีกำลังใจในการทำต่อนะครับ นี่นะครับ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูตอนที่ผมซ่อมเสร็จนะครับ ก็มาดูกันนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการเช็คถ่านมอเตอร์ไดสตาร์ทเมื่อวานนะครับถ่านนั้นหมดจริงๆนะครับ แต่ว่าทุ่นมันก็สึกไปเยอะนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนทั้งมอเตอร์เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำงานของมันนะครับ ปกติของมันทำงานยังไงนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนมอเตอร์ไปแล้วนะครับ เปลี่ยนมอเตอร์ทั้งก้อนแล้วครับ ในกรณีที่ว่าเราขี่ไกลๆมอเตอร์ใหม่มันชัวร์กว่านะครับ ก็มาดูกันนะครับว่า ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องไม่ได้เปิดแอร์นะครับ ว่ามันจะทำงานหรือเปล่านะครับ ก่อนหน้านี้มันไม่ทำงานนะครับ ถ้ามันช้าผมจะตัดคลิปให้มันใกล้ๆกับพัดลมทำงานนะครับ นะครับ พัดลมทำงานแล้วนะครับ นี่นะครับ พัดลมทำงานแล้วนะครับ พัดลมระบายความร้อน step 2นะครับ เบอร์2นะครับ ตัวนี้มันจะพัดแรงนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอจนจบก็อย่าลืมกดให้กำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ